ฉลองเปิดเว็บไซต์จัดกิจกรรม Robux เรทเจ็ดมีเวลาจำกัด เฮ้ย เอาละเอาเฮ้ยเติมหน่อยเว้ยเติมหน่อยเว้ย ช่วงนี้ขาดแคลน Robux ด้วย ก่อนอื่นก่อนอื่น อ๋อเขาเป็นระบบเติมแบบไหนได้เลยเจ็ด วี ไอ พี Server ด้วย เออไม่ต้องเข้ารหัส เติม point อ๋อเนี่ยแบบอังเปาขั้นตอนยังไงเนี่ย อ๋อมีวิธีสอนอยู่ ไปหน้าเมนูกดซองของขวัญ ใส่จำนวนเงินที่จะเติม เลือกประเภทซองใส่แบบแบ่งจำนวนเงินเท่ากัน หนึ่งคน แล้วก็ copy link โอเค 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 ทำมาละ เติม point แหมวันนี้ไม่ค่อยมีเงินก็เติมสักยี่สิบเออเออเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดผิดผิดไม่ใช่ยี่สิบ อืมเดี๋ยวแก้ก่อน เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเติมน้อย ยังไงก็ลบศูนย์ไปสักตัวหนึ่ง โอ้ เอาใหม่เอาใหม่มาเติมมาตั้ง โอ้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 มันเยอะเกิน มา เดี๋ยวกด Robux rate เจ็ดกันละกันนะครับ Robux วี ไอ พี Server โอเค ใส่ชื่อในเกม เงินเราสองพันปะ สองสองสองพันอุ้ยโหไอ้หมื่นสี่ Robux อ่ะ เอ้า ก็มีสองพันไม่ใช่หรอ อ๋อ ยี่สิบ ไหนไม่น่าโกหกตัวเองเลย มายี่สิบดูได้ร้อยสี่สิบ Robux เลย rate เจ็ดอันนี้ก็สองร้อย Robux ตามที่เขาบอกไว้ กด save ปึ๊บ ถ้าแก้แล้วก็กดยืนยันการซื้อตรงนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็รอ ห้าถึงเจ็ด วัน นี่ นอกจากร้านจะมีกดแบบ วี ไอ พี Server แล้วก็จะมีอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นคนที่แบบที่จะรอ ห้าถึงเจ็ด วันก็เนี่ยครับ V ไอ ดี Pass นะครับ มันก็จะเร็วกว่า ก็จะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็มันด้วยการกด game pass ถาวร Blox Fruits แล้วก็ รับกดผลปีศาจด้วยนะครับผม แล้วก็รับกดเพชร map All Star รับเติม Roblox Premium อุ้ย อี เอ็กซ์ พี คูณสองฟาร์ม Robux อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ฟาร์ม Robux คือฟาร์มต่างๆเอ้ยมี Grand Piece ด้วยเหรอ ไม่เคยเห็นร้านไหนมีฟาร์ม Grand Piece เลยอ๋ออันนี้นะครับ เป็น Facebook แฟนเฟซบุ๊กเป็น Facebook แฟนเพจนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือ bug อะไรก็ให้ติดต่อมาทางเพจนี้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ทางเว็บทั้งเพจเลย แล้วก็มี Discord ด้วยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ ก็ถ้าใครอยากเติมก็มาเติมมาเลยนะครับผม ตอนนี้ rate เจ็ดด้วย รีบมาเติมครับ เว็บเปิดใหม่ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปนะครับ ก็ใครอยากเติมก็รีบคว้านะจ๊ะ rate เจ็ดโคตรคุ้ม